ก็นัดอาจารย์ไปขับผีที่บ้าน ตอนแรกในใจก็คิดว่าเราจะไปบ้านอาจารย์ยังไงว่าเราไม่กล้าบอกแม่ จนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มันมีการจัดเตรียมหลายๆอย่าง จนแบบได้มาส่งพี่สาวแล้วก็นัดอาจารย์ไปขับผีที่บ้าน ตอนแรกในใจก็คิดว่าเราจะไปบ้านอาจารย์ยังไงว่าเราไม่กล้าบอกแม่ พาแม่มาด้วย แล้วก็ จำซอยบ้านอาจารย์เข้าไม่ได้แล้วคือจำได้ว่าบ้านอยู่ตรงนั้นแต่ว่าซอยที่เข้าจากคันคลองอ่ะมันจะเข้ายังไง แต่ปรากฏว่า ขอบคุณพระเจ้าพี่สาวเขาอยากไปคาเฟ่แถวนั้นพอดีแล้วมันก็เลยได้ผ่านบ้านอาจารย์ไปหนึ่งรอบ ไปสนามบินกลับมาพอจะถึงปุ๊บ แม่ ขอแวะบ้านอาจารย์แป๊บหนึ่งนะ ไม่กล้าบอกแม่ตรงๆว่าจะไปขับผีนะ ขอแวะบ้านอาจารย์นิดนึง ตอนนี้เรารู้สึกไม่สบายที่เราขับรถอ่ะ เพราะว่าขามันไม่พอดีหรือมันอะไรอยู่ขอแวะบ้านอาจารย์ก่อน ก็ไปแวะแม่ก็ไม่พูดอะไรสักคำก็เข้าไปก็อะไรปกติก็ชวนกันคุยก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจัดเตรียม แล้วเราอยากให้แม่อวยพรเรามากเรื่องการแต่งงาน ขอพ่อให้พ่ออวยพรพ่อก็อวยพรนะแล้วคำถามที่พ่อถามมาคือมีแฟนแล้วเหรอ เราก็แบบว่าพ่อให้พระเจ้าจัดเตรียมให้นี่ก็เหลือแต่แม่จนพอถึงวันที่มาบ้านอาจารย์พระเจ้าก็จัดเตรียมทุกอย่างแม่พูดตามที่อาจารย์พูด แล้วอวยพร เรา เหมือนหลังจากนั้นเรารู้สึกว่า อะไรที่มันติดอยู่อ่ะมันเปิดทุกอย่างเลย ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ วันนี้ก็พ่อไปโบสถ์ไหมจริงๆวันนี้คิวไม่ได้เป็น MC เนาะแต่ก็รู้สึกว่าเราต้องมาก็ไม่ได้บอกพ่อนะว่าชวนมาโบสถ์บอกพ่อไปเป็นเพื่อนหน่อย นั่งไปเป็นเพื่อนหน่อยเขาเข้าใจว่ารถมันใหม่เนาะคือแบบว่าให้เราขับคนเดียวเนี่ยมันก็นิดนึงก็พ่อไปเป็นเพื่อนหน่อยก็ไป ก็สรุปวันนี้พ่อก็มาด้วยความที่ว่า มาเป็นเพื่อนพี่น้องคือทำอะไรตอนนี้คือพระพรมันก็เทลงมาอย่างมากมาย มาส่งพี่พี่ก็ให้เงินค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมทุกอย่าง